คาถาบูชาท้าเวสุวรรณเสริมดวงโชคลาภยศบ,บารมีแข้วคลาปลอดภัยมีกินมีใช้ค้าขายล่ำรวยขับไล่ผู้ผีปีศาจคาถาบูชาท้าเวสุวรรณตั้งนงสามจบนะโมตัสสะพัคขวะโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธาสาัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายมมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมารนางสุข,ขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาลาชิกายักขพันตาผู้ิโตเวสะพุสะพุทธัง อะหังพุทโธสาวเวสุวรรณโนนโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายมมะราชาโนสาวเวสุวรรณโนมารณังสุขังอะหังสุขโตนโมพุทธายะสาวเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกาอยากอันตาภูริตูเวสะพุสะพุทธังอะหังพุทโธสาวเวสุวรรณโนนโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวา ยมมะา,าชานทถาวเวสุวันโนมรนังสุขังอะหังสุข,ขะโตนะโมพุทธายะถาวเวสุวันโนจตุมหาราชิกาอยากกักพันตาภูริโตเวสะพุสะพุทธังอะหังพุทโตทถทาวเวสุวันโนนะโมพุทธายะอิติพิโสภคะวายมมะา,าชานทถาวเวสุวันโน มรณงสุข,ขังอหังสุขโตนโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณูจะตุมหาลาชิกายักขันตาภูริโตเวสะพุสะพุทังอหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณูโน,นโมพุทธายะอิติปิโสภะคาวายมมะลาชาโนท้าวเวสสุวรรณูมรณงสุข,ขังอหังสุขะโตนโมพุทธายะ สาวเวสุวรรณนจตุมหาลาชิกาอยาก,กพันตาภูริโตเวสพุสะพุธทธังอหังพุโทโธสาวเวสุวรรณนนโมพุธทธายะขอให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายศรัพย์บารมีแข็งแกขาดปลอดภัยมีกินมีใช้ไม่ขาดมสา